เพื่อนๆวันนี้นำธนบัตร สมัยรัชกาลที่ เก้า นะครับ มาให้ชมกันนะครับ ฉบับนี้ก็หายากนะครับ ฉบับละ หนึ่งร้อย บาท อันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันนะครับ เริ่มกันที่ พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ท่านทรงมองตรงมานะครับ ทรงฉลอง พระองค์คลุยมหาจักรี บรมราชวงศ์ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อกันเลยนะครับ ไปดูกันที่ซ้ายมือสุดนะครับ อันนี้นะครับเห็นไหมครับ ข้างบนเราจะเห็นตัวเลขเต็มนะครับ หนึ่งร้อย ข้างบนจะเป็นสีเขียว ข้างล่างจะออกเป็นสีชม ชมพูส้มนะครับ แล้วถ้าเรา เลื่อนลงมานะครับ ก็จะเป็น พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ ที่เป็นลายน้ำ อันนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวเลข ไทยนะครับกำกับไว้นะครับ หนึ่งร้อย จากลายน้ำลงมานะครับ ก็จะเห็นเหมือนดอกบัวสีทองทอง อันนี้แล้วก็จะมีตัวเลขนะครับ เป็นเลขสากล หนึ่งศูนย์ศูนย์นะครับ อยู่ในนั้น มองเห็นเป็นเงาเงาเข้มๆนะ มาดูกันที่จุด ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็น พระครุฑผ่านะครับ ก็จะมีสองสีนะครับ ข้างในเป็นสีอ่อน แล้วก็เป็นสีเข้มออก เหมือนเปลือกมังคุดนะครับ แล้วก็มีตัวอักษรรัฐบาลไทย ลงมาก็เป็นอักษร ธนบัตรเป็นเงินที่ชำระหนี้ได้ตามกฎหมาย ตามมาด้วย ตัวเลขไทย ที่มี ดอกประจำยามอยู่ข้างในนะครับ แล้วก็แบ่งโทนสีเป็นสีอ่อนสีเข้มด้านบน สีอ่อนด้านล่างเป็นสีเข้มนะครับ หนึ่งร้อย แล้วก็ตามมาด้วย ลายเซ็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนะ แล้วด้านล่างสุดก็จะเป็น ลายไทย ช่อดอกไม้ประดับไว้อย่างสวยงามนะครับ สีภาพหลังก็จะเป็นสีชมพูส้มนะครับ ต่อไปก็มาดูกันที่ ขวามือสุด เริ่มจากด้านบนก่อนก็จะเป็น ตัวเลขนะครับที่แบ่งออกเป็นสองสีนะครับ ออกสีชมพูส้มแล้วก็สีเข้ม ด้านล่างแล้วก็มี ตัวหนังสือ ระบุ หนึ่งร้อยบาท เลื่อนลงมาก็จะเป็นพระปรมาภิไธยย่อนะครับ แล้วก็จะมี ตัวเลขนะครับ สะท้อนแสง เป็นแบบ หลายสีนะครับ ถ้าแสงเปลี่ยนไป นะครับหนึ่งร้อย ทั้งเลขสากลและเลขไทยอยู่ข้างใน เลื่อนลงมาอีกก็เป็นตัวเลขหนึ่งร้อย สะท้อนแสงนะครับ แล้วก็มาจบตรงที่ด้านล่างนะครับเป็น ลายไทย และยังมีตัวหนังสือตัวเล็กๆนะครับ เป็นตัวเลข หนึ่งร้อยทั้ง เลขสากลและเลขไทยนะครับ อยู่ตรง ระหว่าง ลายไทยกับตัวตัวเลขหนึ่งร้อยสะท้อนแสงนั้นนะ อันนี้คือด้านหน้าของธนบัตรนะครับเดี๋ยวเรา พลิกไปดูด้านหลัง นี่ครับด้านหลังดูภาพรวมกันก่อน นี่ครับด้านด้านหลังจะเป็น ภาพ ตรงกลางนะครับ พระบรมรูปสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ ขยับไปทางขวา นิดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นภาพทรงเกลี้ยกล่อมให้ประชาชน รวมกำลังกันต่อสู้ กู้อิสรภาพ นี่นะ แล้วลงมาก็จะเป็น ภาพท้องพระโรง พระราชวัง กรุงธนบุรี จาก พระบรมฉายาสาธิสลักษณ์นะครับ พระเจ้าตากสินมหาราชไปทางขวาจะเป็นพระบรมราชานุสาวรีย์ สมเด็จพระเจ้าตากสินทรงม้านะครับ เนี่ยทรงม้าพระที่นั่งออกศึก ไปทางซ้ายอีกก็จะเป็น ภาพป้อม วิชัยประสิทธิ์ นี่ครับ ขยับขึ้นมาด้านบนก็จะมี ตัวอักษรระบุให้นะครับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พุทธศักราช สองพันสาม ร้อยสิบเอ็ด ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบห้า นะครับ และนี่ก็คือด้านหลังของธนบัตร ฉบับนี้นะครับที่ นำให้เพื่อนๆได้ชมกัน นี่ครับ ถ้าเพื่อนชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ขอบคุณครับ